สุดยอดภรรยา 8 ดาราสาวสายเปย์ทุ่มเงินซื้อของให้สามีหลักล้าน มาเริ่มกันที่นักแสดงสาวกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ภรรยาคนสวยของนักแสดงหนุ่มบี้ KPN ภรรยาสาวสายเปย์ที่ซื้อของขวัญวันเกิดให้กับคุณสามี ซึ่งเป็นนาฬิกาโรเล็กทองฝังเพชร ราคา 1.3 ล้านบาทกันเลยทีเดียว มาที่นางแบบสาวปุ้มปุ้ยพรรณนิภา ภรรยาคนสวยหุ่นเป๊ะของหนุ่มกวินดูวาน ที่ล่าสุดนั้นสาวปุ้มปุ้ยก็เพิ่งเซอร์ไพรส์วันเกิดสามี ด้วยการซื้อรถสปอร์ตหรูสีเหลืองป้ายแดง ยี่ห้อปอร์เช่ที่สามีอยากได้มาเซอร์ไพรส์ถึงบ้านเลยนั่นเอง ต่อกันที่นักแสดงตลกสาวหนูเล็กก่อนบ่าย ภรรยาคนสวยของคุณเอกวุฒิที่ล่าสุดนั้นภรรยาสายเปย์ควักเงินในกระเป๋าหลายล้านบาท ซื้อรถหรูป้ายแดงฟอร์ดมัสแตงราคากว่า 4 ล้านบาท ให้กับคุณสามีเป็นของขวัญ ข้ามมาที่สาวแจงปุณณสา ภรรยาคนสวยของตลกชื่อดังอย่างหนุ่มแจ๊สชวนชื่น ก็ไม่เป็นสองรองใครควักเงินซื้อของขวัญให้กับคุณสามีในช่วงวันวาเลนไทน์กับนาฬิกาสุดหรูที่มีข่าวลือออกไปว่าราคาถึง 15 ล้านบาทกันเลยทีเดียว ต่อกันที่นักแสดงสาวเอมมี่มรกตภรรยาสายเปย์ของคุณเจมส์จิรายุ เรื่องความเปย์ก็ไม่ยอมใคร เพราะคุณเอมมี่เคยเล่นใหญ่ถึงขั้นซื้อรถสปอร์ตหรูราคาแพงสีแดงให้เป็นของขวัญคุณสามี ถัดมาที่นางเอกสาวมาร์กี้ราศีภรรยาคนสวยของหนุ่มป๊อกภัสรกร เห็นเงียบๆแบบนี้แต่สาวมาร์กี้ก็แอบเปย์หนุ่มป๊อกไม่เบา โดยเฉพาะของราคาแพงอย่างนาฬิกาหรูหลายหลักล้านบาทหลายเรือน ที่มาร์กี้ลงทุนควักเงินในกระเป๋าซื้อให้หนุ่มป๊อกได้ใส่แบบเท่ๆ ถัดมาต่อกันที่นักแสดงสาวพลอยชิดจันทร์ภรรยาคนสวยของคุณเคนฮุง เรื่องความเปย์ก็ไม่เป็นสองรองใคร ล่าสุดสาวพลอยก็ได้ทำเซอร์ไพรส์คุณสามี ด้วยการซื้อของขวัญชิ้นใหญ่ที่สุดในชีวิต ซึ่งก็คือรถหรูเบนลี่เบนเทกามูลค่ากว่า 24 ล้านบาท และมีคันเดียวในประเทศไทยเลยนะครับคุณผู้ชม ปิดท้ายกันที่ไฮโซน้ำหวานพัสวี ภรรยาคนสวยของนักแสดงหนุ่มนาวินต้า ภรรยาที่ทำอาหารอร่อย แถมยังเอาใจใส่สามีเก่ง และสายเปย์สามีแบบสุดๆเหมือนกัน ล่าสุดกับข่าวเมาส์ที่บอกว่าสวยและรวยมากถึงขั้นซื้อที่ดินที่เขาใหญ่ ราคาเกือบ 30 ล้านบาท ให้เป็นของขวัญวันเกิดกับหนุ่มนาวินต้าทำเอาสามีถึงกับเซอร์ไพรส์หนักมากกันเลยทีเดียว ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ